ใหม่ครับว่าแล้วผู้เฝ้าก็บ่เติมน้ำให้ โอ้ย แนวไหน เห็นบ่น่ะพุ่นน่ะโอ้ยพริกพริกพริกโอ้ขวบซะเนาะ พุ่นล่ะ ผมก็ได้กินแต่หมกสมองนะครับ บ่ได้กินหมกหัวใจเขาดอก ครับสวัสดีครับผมเจอกันกับช่องคักขนาดคือเก่าอีกแล้วครับ พอดีผมไปได้สมอง งัวครับ นี่ สมองงัวหน่อยแต่ว่ามันหน่อย คิดอยากหมกสมองหรือว่าหมกกระหมองบ้านมันสิเป็นอีสานเฮาสิเอิ้นว่าหมกสมอง บางหมู่บ้านก็สิเอิ้นว่าหมกกระหมองประมาณนี้ครับนี่วัตถุดิบเฮาก็สิ หลักๆเลยก็คือสมองหมาโอ้ยบ่สมองงัวสมองหมาสิบ่ไป นี่ครับ สิมีหอมแดง ตะไคร้ บักพริกแห้งกับ นี่ โอ้ หนาม กับอันนี้ยังวะ ใบบักกรูดเดี๋ยวสิมาตำ วัตถุดิบเลยผมสิตำข้าวเดี๋ยวมันสิแล้วเลย ถามเบิ่งนะครับ1 2 3ปั๊บ นี่ครับ มาครับเป็นจังไหนเห็นบ่ไวบ่ครับคือจังลี่เอานี่แหละครับคือจังเฮาก่อเอานี่แหละ นี่ครับวัตถุดิบเฮาก็อ๋อบ่แม่น เครื่องเทศเฮาก็นี่ มีแล้วบาดนี้ พอดี ผมบ่มีใบตองเด้ผมบ่มีตองผมสิหมกใส่หม้อผมสิหมกแบบใส่หม้อ นี่ ผมสิเฮ็ดจังซี่เด้อครับนี่ สิเอาใส่ อันเอาไฟมาเบิ่งแหน่น่ะมันบ่เห็นในหม้อเด้อ เอาใส่จังซี่บาดนี้ ผมสิโรยผงชูรส โรยผงชูรสจังซี่เลยครับ นี่สิโรยไปจังซี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายก็หัวโปก รสดีครับ รสดีก็แข็งๆดอกเปิดไว้ นี่ มา โอ้ เทขึ้น ใส่น้ำปลาจักหน่อย นี่ โอ้เค็มซะเนาะ อยากคนก็คนเลย นี่ เฮาสิตักนี่ใส่ได้บัด นี่สิตักอันนี้ใส่ ฟังเสียงโคก มาเบิ่ง นี่แหละ ที่จริงมันต้องหยอดน้ำ สิหยอดน้ำลงใส่อีกจักหน่อย ข้างหม้อ ใส่ลูกโดดนำเนี่ย ใส่ลูกโดดแล้วก็หยอดน้ำ หยอดน้ำลงจักหน่อย นี่ แล้วก็เปิดแก๊ส บานนี้เราก็ปิดฝาหม้อ นี่พอ ขางหม้อจักหน่อยแล้วเปิดขึ้นมาเบิ่ง นี่ใส่ผักอีตูลงไปบัดนี่ ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังผักอีตู หรือใบแมงลัก หอม ปิด แล้วก็ทากิน ก็เท่านั้นตัว ใหม่ครับว่าแล้ว บ่เป็นหยังครับมันจังสิได้กินหอม อันนั้นเฮาก็ดาดน้ำเลย หอมคือหยังเนี่ย ทาจักหน่อยก็ได้คือเก่า ภาษา ผู้เฒ่าก็บ่เติมน้ำให้ โอ้ย แนวใด ไม่ได้อยู่ทาอีกแป๊บนึง ว้า ได้คือเก่า พูดล่ะ สมองงัวน้อยเจ้าว่า เห็นบ่น่ะพูดแล้วพริกพริกพริกโอ้ขวมซะเนาะ พูดล่ะ ลูกโดดเฮาก็มีหอมเฮาก็มี เดี๋ยวเฮาสิมาชิมบัด น้ำลายแตกผากๆเลยวะ สมุนไพรเฮาสมุนไพรใช่ นี่แหละอันเจ้าว่าสูตรมันเป็นสูตรต่อ เฮ็ดให้มันแบบเคลือบคาราเมล หอมกลิ่นข้าวคั่ว หมกสมองงัวครับ รสชาติเป็นแบบเก่าเคยกินตั้งแต่เด็กน้อย รสชาติเป็นจังไดก็เป็นจังซั่นคือเก่าสมอง คอเลสเตอรอลมันสูงมันบ่เขาเอิ้น เอาผักไหมนะผู้จับกล้อง ถือมาเลยเป็นถุงเลยสิเลือกกินเอาดอก นี่นะ แต่ว่าต้องมีผัก เยี่ยงแต่เนาะ นี่ กินน้ำบ่ผู้ไทยโอ้ผู้ไทยนี่ ตายาน เหรอ สมองคนอยู่เป็นจังซี่บ่ แบบว่า ส่วนใดเป็นส่วนความคิดบ่ ผมก็ได้กินแต่หมกสมองนะครับ บ่ได้กินหมกหัวใจเขาดอก อิหยังวะหมกแปลก สมองวัวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวปอดตะกล่องจะเข้ากัน มา คำใหญ่ๆด้วยดิ เอา โอ้เดี๋ยวบ่กินเนาะหมูจักของแสบเนาะ ผู้เฒ่าอันเจ้าสิมากินกับข้าว จำเป๊ะเป๊ะ เอ้า หมอนั่น แล้วระบ่ผัดกะเพรา ฮะ แซ่บบ่ เขาอยู่ในหันเด้อเขา อยู่ในหันน่ะ ไปตักเลยอ้ายเสียบไปเลยละ นี่ ลองชิมบ่ ลูกโดดมันเป็นอีหยังที่แบบ มาแม่ ซ้ำๆกันกับตะกล้องเนาะ กินยังกัน ไม่เอา กินบ่เป็นบ่เอา ยามหิวข้าวนะ ว่าเป็นซกมวย <laughs> วับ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  สุดยอดแล้วตะกล้องเนาะ ฮ้อน นี่ มันมีอหย่างเนี่ยวะอยู่ในนี่ กินไปกินมาคือเต้าหู้ได้แล้วเนาะ สมัยผมเป็นเด็กหน่อย ตะกี้ พ่อใหญ่ จ้ำข้าวให้กินในก่อนไปโรงเรียน หมกกระหมองพะนะแล้วว่าแต่ว่าบ่รู้หรอกว่าเป็น คืออิหยัง เอาแล้วเนาะคลิปมันยาวแล้วมันสิเริ่มไร้สาระแล้ว เอาล่ะ ขอโทษครับ